ไปดูที่ฉะเชิงเทราหน่อยอันนี้น่าสงสารกำลังเดินอยู่บนถนนแล้วปรากฏว่ารถคันหนึ่งเนี่ยเขาขับมาเขาหลบไม่พ้นเหมือนกับเขาพุ่งชนเลยแล้วพอเขาชนเสร็จรถข้างหลังที่ตามมาก็อัดซ้ำอีกลองดูภาพก่อนนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นและเรื่องนี้มีผู้เสียชีวิตดูภาพครับ นี่ฮะเป็นยังไงจิตดี
ภาพนี้เป็นกล้องหน้ารถของคันที่เขาขับขึ้นสะพานมาแล้วเขามองไม่เห็นเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณผู้ชมจะมีคนเดินข้ามถนนมาและตัดหน้ารถคันนี้จะได้ยินเสียงวินาทีชนเลยค่ะ
อุ้ย แล้วทำไมเดินแบบนี้ล่ะ
อืม
จริงๆคือมันจะมีคันชนข้างหลังอีกถูกไหม
ใช่
ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้
อืม
นี่ฮะ โอ้โหจังๆเลย
ใช่
ดูที่จุดที่เกิดเหตุหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็คือสะพานข้ามคลองวังซุงหมู่ห้าเสม็ดเหนือปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพม่านะครับคุณผู้ชมฮะแกตายคาที่แล้วก็ยังมีรถคันอื่นๆเนี่ยถูกชนระเนระนาดไม่ว่าจะเป็นมิตซูบิชิไททันไม่ว่าจะเป็นเชฟโรเลตหรือแม้แต่เก๋งแคมรี่คันที่ชนถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นประเด็นก็คือวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์คุณผู้ชมครับ ในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะทางด้านคนขับรถเก๋งก็คือคุณพรชัยบอกว่าตัวเองกำลังขับขึ้นมาบนสะพานแล้วอยู่ๆเห็นว่ามอเตอร์ไซค์จอดอยู่ริมทางสักพักหนึ่งเหมือนคนตายวิ่งออกมาเขาก็หยุดไม่ทันฮะก็เลยพุ่งชนอย่างจังขณะที่วันนี้หลังจากที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมครับทางด้านของกู้ภัยก็คือคุณสราวุธบุญสร้างก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันโดยบอกว่าตอนแรกมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทางเนี่ยแล้วผู้หญิงวิ่งฝ่าออกมา
อืม อืม
เห็นบอกว่าตอนนั้นที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยเขาได้ไปสอบถามเพื่อนที่มากับน้องผู้หญิงมันเป็นยังไงจิตดี
เขาสอบถามล่ามเพราะเขาพูดคุยภาษาพม่าไม่รู้เรื่องล่ามก็ไปถามแฟนของคนตายซึ่งเป็นผู้ชายที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมขอบทางนะคะ
เออ อืม เนี่ย
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปค้างบ้านเพื่อนที่รู้จักกันในช่วงเช้ากะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลในการทำบัตรต่างด้าวไงคะแต่ระหว่างที่กำลังขับรถขึ้นสะพานมาในระหว่างทางแฟนเขาจอดอยู่บนขอบทางเพื่อที่จะไปดูเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ขี่ตามมา
อืม อ๋อ เออเออเออ
เขาก็เลยจอดริมทางแล้วให้แฟนข้ามถนนมาดู
โทษนะผู้ชายจอดบอกให้ผู้หญิงไปดูหน่อยว่าเพื่อนพี่มาหรือยัง
เพื่อน ค่ะ
สุดท้ายตายคาที่ต่อหน้าผู้ชายฮะ
ฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะไปดูนะครับระหว่างระหว่างทางเนี่ยฮะที่เขาขึ้นขับรถขึ้นสะพานปุ๊บเนี่ยเขาก็จอดจอดบนกลางสะพาน ซึ่งแฟนเขาเล่าให้ฟังว่าเออ ทำไมแฟนเขาถึงข้ามไปเนื่องจาก ถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยแฟนเขานึกว่าเป็นเลนสวน เขาก็เลยเดินข้ามพอจอดลงจอดชิดซ้ายปุ๊บเนี่ยเขาเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะไปดูเพื่อนเขาที่ตามมาที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยว่าถึงตรงไหนแล้ว ตอนนี้
นี่ครับก็อย่างที่บอกสุดท้ายให้ผู้หญิงข้ามผู้หญิงเลยถูกชนนะฮะรถพังอีกสามคันรวด
อืม